วันจันทร์พอดีผมติดงาน
กรณีร้อยตำรวจเอกทิติพันธ์พัฒนภูมิเศรษฐ์อายุหกสิบห้าปี
ผมรับผมบนบน บนบนผมอยู่วัด
หรือผู้กองเข้มอดีตตำรวจตชดสองสามห้าเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางบุญล้อมหรือว่ายายแหล่แม่ค้า
อืมคนหนึ่ง มาแจ้งความก่อนเหมือนกัน
ร้านขายลาบในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมยักยอกเงินรางวัลที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวน สิบสอง ล้านบาทโดยระบุว่าซื้อเลขชุดจำนวนสองใบก่อนจะนำไปแจ้งความและพบว่านางบุญล้อมก็นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาแจ้งความเช่นเดียวกัน โดยผู้กองเข้มบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เลขชุดมาสองใบ และหนึ่งนางบุญล้อมก็ต้องการซื้อต่อเพราะมองเพราะมองว่าเป็นเลขสวยค่ะจึงบอกว่าไม่ต้องซื้อแต่ถ้าถูกรางวัลน่ะให้แบ่งกันคนละครึ่งก่อนจะพบว่าเลขชุดดังกล่าวเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งจึงต้องการให้นางบุญล้อมเนี่ยทำตามสัญญาโดยต้องแบ่งเงินรางวัลให้สองล้านบาทแต่พอถึงวันนัดจ่ายเงินกลับไม่ทำตามสัญญาและก็ติดต่อไม่ได้จึงมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานซึ่งหากนางบุญล้อมนำเงินมาให้ก็จะถอนแจ้งความค่ะด้านตำรวจรับแจ้งความและเตรียมเรียกนางบุญล้อมมารับทราบข้อกล่าวหาและชี้แจงข้อเท็จจริง
วันจันทร์พอดีผมติดงาน ผมรับผมบนบน
และก็ไกล่เกลี่ยค่ะ
ผมบนผมอยู่วัด
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามที่ร้านขายลาบของนางบุญล้อมแต่ว่าไม่พบตัวนะคะมีเพียงญาติ
อืมคนหนึ่ง
อยู่เท่านั้นแล้วก็บอกว่าไม่พบตัวนางบุญล้อมหลังจากที่ถูกเงินรางวัลค่ะ
มาแจ้งความก่อนเหมือนกัน